เอาล่ะทุกคนยาฮู
ไอ้
เยอะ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 เอ้ย
ชิกกี้โอ้ยนายมาพ่นอะไรใส่หน้าฉันเนี่ยไอ้คม
เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรา
ชิกกี้เอ็นเจ
ยาฮู
ฮ่าฮ่า
และในวันนี้พวกเราก็จะมาทำ challenge เอาชีวิตรอดจากนักล่ากัน ซึ่งเป้าหมายของผมที่เป็นคนหนีคือการเอาชนะมังกร Ender Dragon ให้ได้ ถ้าผมสามารถฆ่ามังกรโดยไม่ตายได้ ผมก็ชนะ ส่วน NJ ที่เป็นผู้ล่า NJ จะต้องฆ่าผมให้ได้ก่อนที่ผมจะฆ่ามังกร Ender สำเร็จ ถ้าหากว่าผมตาย NJ ก็ชนะไป
ว้าวแจ๋วเลยนี่นา
ส่วนคนที่แพ้จะต้องทำตามคนชนะต้องการทุกอย่าง
อย่างนี้นายเสร็จฉันแน่ชิกกี้นายแพ้ฉันแงมแงมงา
เฮ้ยแล้วเรามาดูกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มยังไงหรอก็มาเลยสิเอาละ
เฮ้ยช้าก่อนต้องบอกว่าในคลิปเนี่ยฉันขอใช้ของวิเศษอย่างหนึ่งได้ไหม
อ๋อ ของวิเศษยังไงเหรอ
ใช่แล้ว
ก็ได้ตามใจนายละกันฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ว้าวถ้างั้นก็เจ๋งเลย เอาล่ะครับน้องๆทุกคน ในคลิปนี้ของวิเศษที่ผมจะใช้นั่นก็คือเจ้านี่
เฮ้ย บ่นอะไรอ่ะ
และเจ้านี่คือนาฬิกาหยุดเวลา
คุยอะไรกับใครอ่ะ เฮ้ย คุยกับใครอ่ะ
มันคือนาฬิกาหยุดเวลาของจริง และผมสามารถใช้เจ้าเนี่ยเพื่อหยุดเวลาในเกม Minecraft ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ
ฉันถามว่าคุยกับใครยังไงเล่า
อ้อยอ้อยเจ็บชะมัด
ย่าฮ่าฮ่าฮ่าโถ่เอ้ยกระจอกชะมัด
หน่อยแน่เล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอ NJ
ทำไมเอาไปดอกหนึ่งไหมล่ะนี่แน่
ชึบนี่แน่หยุดเวลาซะเลย อย่างที่เห็นเลยครับทุกคน ในตอนนี้ผมได้ทำการหยุดเวลาในเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าวดูลูกธนูที่โดนหยุดเวลานี่สิลอยค้างอยู่บนอากาศแบบนี้เลย ใกล้ชะมัดเลยฮะ และแน่นอนว่า NJ ก็ถูกหยุดเวลาไปด้วย <laughs> ฮ่าหน่อยแน่ NJ จะมาเล่นทีเผลอฉันอย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะและนี่แหละครับตัวช่วยของผมในการเอาชีวิตรอดจาก NJ ในวันนี้
นี่แน่ เอาเฮ้ย ชิกกี้หายไปไหนอ่ะบ้าน่ะนี่นายเป็นผีอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้นายยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนี่นะทำไมแต่ตอนนี้ถึงมาโผล่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้เธอพูดเรื่องอะไรของเธอนะ NJ
เฮ้ยไม่ต้องมาคิดจูเบเบเลยฉันเห็นจริงๆนี่นะเมื่อกี้นายอยู่ตรงนั้นนายโกงฉันใช่ไหมเนี่ยตายซะเถอะ
อย่างนั้นเหรอ หายโกงอะไรล่ะ
หน่อยแน่
เชือบหยุดเวลาฮ่าฮ่าฮ่า NJ โถ่เอ้ย NJ ยังไม่รู้อีกอย่างนั้นเหรอธนูเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะแค่ฉันหยุดเวลาลูกธนูก็หยุดแล้วฮ่าฮ่าเอาล่ะได้เวลาเอาคืนด้วยลูกธนูแล้วในตอนที่เวลายังหยุดอยู่นะครับผมสามารถยิงธนูแบบนี้ได้แต่เพราะว่าเวลายังหยุดอยู่ลูกธนูก็เลยยังไม่พุ่งออกไปเอาล่ะผมจะทำการยิงลูกธนูไว้รอบๆ NJ แบบนี้เลยโอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จและในตอนนี้ลูกธนูได้ล้อมรอบ NJ ไว้ทั้งหมดแล้วและในตอนที่ผมทำให้เวลาเดินในครั้งต่อไปลูกธนูทั้งหมดนี่จะพุ่งเข้าใส่ NJ พร้อมกันในทีเดียวแน่นอนว่ามันจะเร็วมากและ NJ ไม่สามารถหลบได้เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน 3 2 1 เวลาจงเดิน เรียบร้อย NJ ตายในพริบตาเลย <laughs> เอาแหละผมรีบใช้เวลานี้ไปหาของดีกว่าในตอนที่ NJ ยังไม่กลับมานี่แหละ แน่นอนว่านาฬิกาหยุดเวลาเนี่ยสามารถหยุดเวลาพวกสัตว์ได้ด้วย NPC และสิ่งมีชีวิตต่างๆก็เช่นกันนะโว้วดูเหมือนว่าเราจะมาเจอหมู่บ้านตรงนี้นะครับโชคดีชะมัดเลยเอาละก่อนอื่นจะต้องหาของในบ้านซะก่อนดูซิว่าในบ้านพวกนี้จะมีของอะไรให้เก็บบ้างเอ๊ะเดี๋ยวนะแปลกชะมัดเลยฮะในบ้านพวกนี้ไม่มีกล่องหรือของให้เก็บเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงกันนะอ๋อเดี๋ยวนะนั่นมัน villager นี่นะอ๋อจริงด้วยฉันสามารถแลกของกับ villager ได้นี่นะเอาล่ะไหนดูซิว่า villager ตัวเนี้ยมีของอะไรให้แลกบ้างฮึบอึบแลกของเลยครับคุณลุงเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแลกไม่ได้ล่ะเนี่ยเฮ้ยจะ
โอ้ยไอ้หนูเจ็บนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงพูดได้ด้วยเหรอ
โอ้ยก็ต้องพูดได้นะสิว่าแต่นายมาต่อยฉันทำไมเนี่ยไอ้หนู
เฮ้ยโทษทีครับคุณลุงพอดีว่าผมอยากแลกของนะครับ
โอ้โหอยากแลกของเองอย่างนั้นเหรอดีเลยนี่พ่อหนุ่มนายมาถูกที่แล้วแหละฉันเป็นคนเก็บของในหมู่บ้านของชาวบ้านทุกคนไว้เองละ
เฮ้ลุงเป็นคนเก็บของในหมู่บ้านไว้หมดเองเหรอ
โอ้ใช่แล้วล่ะฉันมีของทุกอย่างที่นายต้องการเลยนะ
หายว่าแล้วเชียวทำไมในหมู่บ้านถึงไม่มีของเหลือเลยลุงเป็นคนขโมยมาสินะ
โอ้ยจะเรียกว่าขโมยมันก็ไม่ถูกนะลุงแค่เก็บไว้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวคืนทีหลังนะ
เฮ้ยตรรกะอะไรของลุงเนี่ยโอเคโอเคช่างเถอะเอาเป็นว่าผมขอแลกของหน่อยสิครับลุง
โอ้ถ้าอยากแลกของแล้วก็นะก็เอา emerald มาสิไอ้หนุ่มแลกของได้ทุกอย่างที่นายต้องการเลยนะแค่เอา emerald มาแลกนะ
เฮ้ใช้ emerald แลกอย่างนั้นเหรอแต่ว่าผมเพิ่งเริ่มเกมมาเองไม่มี emerald หรอก
โอ้ไม่มี emerald เหรอยาจกจริงๆเลย
เฮ้ยอะไรอะยาจกอะไรของลุงอะทำไมต้องพูดจาอย่างเงี้ย
ก็นายมันยาจกไงล่ะไม่มี emerald มาแลกฉันก็ไม่มีของให้นายหรอกนะ
เฮ้ยอะไรของลุงล่ะเนี่ยทำไมต้องเหยียดกันด้วยนิสัยแย่ชะมัดไปดีกว่า
เฮ้ยสวัสดีน้องชาย
ฮะว่าไงครับพี่ชาย
น้องนี่ยาจกชะมัดเลยอะ
เฮ้ยอะไรของพี่ชายเนี่ยทำไมอยู่ๆถึงมาว่าผมยาจกอย่างนั้นล่ะฮะ
ก็น้องไม่มี emerald นี่นะกระจอกชะมัดเลย
เฮ้ว่าแต่ในมือพี่ชายนั่น emerald อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยก็ใช่ละสิน้องชายพี่มี emerald เยอะมากเลยนะบ้านพี่รวยมากเลยพี่กำลังจะเอามาแลกของเนี่ย
เฮ้ยว่าแต่พี่ชายจิบน้ำขิงก่อนไหมอะเสียงพี่เป็นอะไรอะแหบชะมัดเลย
เฮ้ยพี่เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอพี่ก็เป็นคนรวยยังไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โหหน้าหมั่นไส้ชะมัดโอเคโอเคนี่นะหยุดเวลาซะเลยเอาเลยครับทุกคนในตอนนี้ผมได้ทำการหยุดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าพี่ชายคนเนี้ยอยู่ดีๆก็มาเยาะเย้ยผมเพราะฉะนั้นนะพี่ชายผมขอยืม emerald ของพี่ชายไปแลกของก่อนแล้วกันนะฮ่าไหนดูซิโว้ว emerald เยอะชะมัดเลยฮะรวยจริงๆด้วยสินะถ้างั้นผมขอหมดเลยละกันและเพียงเท่านี้ผมก็มี emerald ไปแลกของได้แล้วรวยสุดๆไปเลยบังอาจมาดูถูกคนอื่นเฮ้ไปดีกว่าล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 า เอาแหละเวลาจงเดินชึบ
โอ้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 โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้นี้ เอ้าไอ้ยาจกกลับมาทำไมเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะ ในมือนั่นมัน emerald ไม่ใช่เหรอ
ฮ่าใช่แล้วล่ะครับลุงนี่เอาไปเลยอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปบังอาจมาว่าผมว่าไม่มี emerald อย่างนั้นเหรอนี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โหไอ้หนุ่มรวยชะมัดเลยแฮะ โทษทีนะเมื่อกี้นี้ลุงดูถูกไปนะเอาเป็นว่าอยากได้อะไรลุงจะให้ทุกอย่างเลย บอกมาได้เลยไอ้หนุ่ม
ฮ่าบอกแล้วว่าผมรวยมาก <laughs> รวยชะมัดเลยฮะดีชะมัดเลย <laughs> ลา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 โอ้ยแลกของดีมาได้เยอะเลยฮะได้มาทั้งชุดเพชรทั้งดาบเพชรเลยสมกับราคาที่แลกมาจริงๆ
ฮ่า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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ชิกกี้ฉันเจอตัวนายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ลงไปคุยกับรากมะม่ว
เฮ้ยเอ็นเจ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
งตายซะนี่แน่
เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยพื้นสะเทือนเลยอาวุธนั่นไม่ขี้โกงไปหน่อยเหรอ
<laughs> กองอะไรเล่าตายซะ
โกงโกง เฮ้ยถึงฉันจะมีชุดเพชรก็เถอะแต่นี่ไม่ไหวนะ
นายแอบใช้ของโกงๆมากกว่าฉันอีกใช่ไหมเล่าชิกก
เฮ้ย
ี้ฉันก็ต้องใช้บ้างนะสิ
เฮ้ยของอะไรเธอคิดมากเกินไปแล้วเอ็นเจ
ไม่ต้องพู
เฮ้ยสวยแล้วหนีไปตั้งหลักก่อน
ด เอาไปอีกดอกหนึ่ง
หยุดเวลาโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะไม่โดนเต็มเต็มนะถ้าโดนเต็มเต็มแล้วก็เจ็บหนักแน่อาวุธนั่นขี้โกงชะมัดเลยเกือบตายแล้วสิหน่อยแน่ NJ มาไม่ให้ทันตั้งตัวเลยนะแต่ดูเหมือนว่า NJ จะยังไม่รู้ตัวสินะว่าฉันมีนาฬิกาหยุดเวลานะถ้าอย่างนั้นขอแก้เผ็ดซะหน่อยดีกว่าตอนแรกของเมื่อกี้นี้มาแลกเจ้านี่มาด้วยนี่นะ mutant zombie ในตอนที่เวลาเดินจะเป็นยังไงกันนะพร้อมนะ3 2 1
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โห ฮ่าฮ่าเรียบร้อยเอาล่ะรีบใช้เวลานี้หนีดีกว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงจาก mutant zombie เอาไปต่อไปต่อ let's go โอเคได้เวลาไป Nether กันแล้วสร้างประตู Nether เสร็จเรียบร้อยจุดไฟฮึบเรียบร้อยแล้วไป Nether กันเลยครับทุกคน let's go หายมาถึง Nether ขนาดนี้แล้ว NJ น่าจะตามมาไม่ได้แล้วแหละสบายใจ
เฮ้ย เฮ้ย ชิกกี้อยู่ไหนนะหน่อยแน่เจ้านั่นทำได้ยังไงกันเนี่ยอย่าให้ฉันเจอนะโอ้ชิกกี้
เอ๊ะเสียงคุ้นๆ เฮ้ยแย่แล้วสิ
นายตายแน่ฉันจะฆ่านายฆ่าให้เหมือนกับเขียดตัวหนึ่งเลยถึงฉันจะไม่ฆ่าเขียดก็เถอะ
หน่อยแน่ตามมาถึงนี่เลยเหรอ สวยแล้ว soul sand ทำให้ฉันเดินช้า
ฮ่าฮ่านายโดนฉันแน่เดินช้าอย่างนั้นน่ะตายแง้มแง้ม
เอ๊ะเสียงนั่นเดี๋ยวนะ เฮ้ยนอกจาก NJ แล้วยังมีเจ้า ghost อีกงั้นเหรอหยุดเวลาก่อนฮึบเฮ้ยเกือบโดนเจ้า ghast นั่นฆ่าซะแล้วสิถ้าไม่หยุดเวลาไว้นี่แย่แน่เลยเอาแหละแต่ว่านะยังไงเราก็หยุดเวลาเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นจะต้องหาวิธีจัดการกับ NJ ให้เรียบร้อยซะก่อนฉันพอจะมีวิธีดีๆในการจัดการ NJ แล้วล่ะก่อนอื่นจะทำการเอาเบ็ดตกปลาเนี่ยมาแปะหน้า NJ ไว้แบบนี้แล้วก็ดึงมาถึงเวลาจะหยุดอยู่แต่ฉันก็สามารถเคลื่อนย้ายตัวเธอไปไหนมาไหนได้นะ NJ ฮึบเอาแหละฉันจะทำการดึง NJ มาไว้ตรงริมๆอย่างนี้นะครับทุกคนฮึบโอเคได้เวลาผลักให้ตกลาวานี่แน่
โอ้ยเฮ้ยช ชิกกี
ฮ่าฮ่าลาก่อน NJ เฮ้ยในที่สุดก็มาถึง
้
stronghold สักทีแต่ว่า stronghold นี่มันซับซ้อนชะมัดเลยฮะ
ฉันมาเพื่อแก้แค้น
เดี๋ยวนะ
นี่แน่
เอ้ยมายังไงล่ะเนี่ย NJ
หน่อยแน่ผ่านไปนิดเดียวเฮ้ยชิกกี้ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย หน่อยแน่ตามมาถึงนี่เลยเหรอ
คนจริงไม่พูดเยอะตายซะเถอะ
เฮ้ยโอ้โหจ้องจะเล่นงานฉันอยู่ตลอดเวลาเลย
นายนี่ฉันไม่พ้นหรอกนะชิกกี
สวยแล้วข้างในนี่แคบซะด้วยหนีก่อน
้ บอกว่าอย่างนี้ไงเฮ้ย
ต้องรีบหยุดเวลาแล้วเฮ้ยฮ่าแค่ฉันหยุดเวลาเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วโอ้เดี๋ยวนะนั่นมันโว้มีไอเดียจัดการ NJ ดีๆแล้วข้างในห้องนี้มี creeper อยู่เต็มไปหมดโอ้เยอะกว่าที่คิดฮะเอาแหละผมจะทำการดัน NJ ค่อยๆเข็นไปแบบนี้เข้าไปข้างในห้องนั้นนะครับทุกคนจึ๊บจึ๊บเข้าไปสิเฮ้ยอีกนิดเดียวฮึบฮึบอีกนิดเดียวฮึบโอเคเรียบร้อยเข้าไปแล้วแล้วก็ปิดประตูฮึบโอ้โห NJ ขอให้โชคดีกับเพื่อนใหม่ตัวสีเขียวแล้วกันนะเพื่อนเต็มไปหมดเลยเอาล่ะแต่เพื่อเป็นการ make sure ว่า NJ จะไม่วิ่งออกมาทันผมจะทำการปิดตรงนี้ด้วย iron bar นะครับเสร็จแล้วก็ทำการทำให้เวลาเดินอีกครั้งฮึบ
น้อยแน่โอ้แต่ที่นี้ที่ไหนอะไรเขียวๆอ้าวชิคกี้เอ้ยฝากไว้ก่อน
เอาล่ะฉันต้องรีบหนีแล้วก่อนที่ NJ จะกลับมาแต่ว่านะขืนเป็นอย่างนี้แล้วก็ NJ ได้ก่อกวนฉันจะไม่ได้ฆ่ามังกร Ender กันพอดีเพราะฉะนั้นผมจะทำการวางกับดัก NJ ซะหน่อยนะครับทุกคนโดยการขุดพื้นลงไปแบบนี้เสร็จแล้วก็วางกับดักไว้ข้างล่างนั่นก็คือ TNT วางซ้อนข้างบนด้วยบล็อกปกติจากนั้นก็แปะด้วย pressure plate ไว้ข้างบนสุดแบบนี้เพียงเท่านี้กับดัก TNT ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็รอให้ NJ มาเหยียบโอ๊ะ
เฮ้ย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 อยู่ไหนฉันจะกัดหูหมอนั่นให้ขาดเลยอ่ะชิกกี้
เฮ้ย NJ ทางนี้
ชิกกี้
แน่จริงก็มาทางนี้สิ
น้อยน่ะนายต้องตายวันนี้นี่แหละโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรกุนๆไม่นะโอ้ no
ฮ่าฮ่าเรียบร้อยติดกับดักเต็มๆเอาล่ะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็น่าจะถ่วงเวลา
เออ
NJ ได้เยอะพอสมควรเลยครับกว่า NJ จะกลับมาที่นี่อีกครั้งนึงนะเรารีบใช้จังหวะนี้เปิดประตู Ender แล้วไปฆ่ามังกรกันดีกว่าทุกคน Let's go ไปเลยเอาล่ะและการฆ่ามังกร Ender ในคลิปนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับเพราะพวกเรามีนาฬิกาหยุดเวลายังไงล่ะขั้นตอนแรกในการฆ่ามังกร Ender นะครับก่อนอื่นเลยทำการวางระเบิด TNT ไว้รอบๆในจุดที่มังกร Ender จะมาลงจอดวางไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็โอ้มังกรมาแล้วหยุดเวลาชึบฮ่าฮ่าเรียบร้อยติดกับแล้วเข้าเต็มเป่าเลยครับผมทุกคนตอนนี้มังกรก็ถูกหยุดเวลาไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการวางระเบิดไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเอาให้เยอะๆแบบว่ามังกรโดนแล้วก็ตายในทีเดียวเลยนะครับทุกคนเอาล่ะเอาล่ะผมว่าเยอะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วด้วยปริมาณประมาณนี้เลยก็มังกร Ender น่าจะโดนครั้งเดียวตายและแน่นอนว่าขั้นตอนต่อไปก็คือการจุดระเบิด TNT ฮึบเสร็จแล้วก็ทำการถอยมาแล้วก็รอดูผลลัพธ์นะครับเอาล่ะไปดูกันเลยฮึบยาฮู ว้าวเรียบร้อยสำเร็จแล้ว มังกร Ender Dragon ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้นั่นไข่มังกรนี่นะเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวทำการเก็บไข่มังกรซะหน่อยดีกว่าและอย่างที่คิดครับทุกคน NJ ไม่ทันได้มาขัดขวางเราในการฆ่ามังกรเลยสักนิดเดียวนั่นหมายความว่าพวกเราเป็นฝ่ายชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วยาฮู
เฮ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วชิกกี้ฉันจะฆ่านายหน่อยแน่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
นายต้องตาย
NJ หยุดก่อนหยุดก่อน
วันนี้
มันจบเกมแล้ว NJ ฉันฆ่ามังกรไปเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ยหมายความว่าไงอย่ามาโกหกนะ
เฮ้ยไม่ได้โกหกซะหน่อยดูเจ้านี่สินี่
โอ้ ไข่สีม่วงๆนี่มันเฮ้ยไม่จริงนะฮ่านายไปฆ่ามาตอนไหนเนี่ย
<laughs> เธอน่ะแพ้แล้ว
ที่นายชนะได้ก็เพราะว่านายใช้ของโกงๆนั่นแหละ
เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับ challenge ในวันนี้น้องๆอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมไปช่วยอุดหนุนพวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจในเพจ Facebook ด้วยนะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญฝากไปติดตามช่อง TikTok พวกเราชิกกี้เอ็นเจด้วยนะเราอาจจะมีไลฟ์ก็ได้นะไปลุ้นเอาละกันเนอะ
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ 4 โมงเย็น
งั้นวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ยเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน
ว้า ไปละ